We've talked it out. We know the signs. I did your dirty work. Now I'm trying to do mine. Let's bring it down. Step back and rewind.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นัดเดอะ rack จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว rack นะครับ ตัวคานด้วย คานคือตัวนี้นะครับกล้องเห็นไหม ใกล้ไหม คานตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ การรับน้ำหนักขึ้นอยู่กับตัวคานหนึ่งตันก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่ง หนึ่งตันห้าก็เป็นอีกขนาดหนึ่ง สองตันที่เป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับสองตันห้าสามตันไล่ step แต่ก็จะมีอยู่ในเพจเนาะผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ ดูอยู่ว่า คานเจ็ดสิบห้า ห้าสิบรับ load เท่าไหร่ร้อยคูณห้าสิบ ร้อยยี่สิบห้าคูณห้าสิบเท่าไหร่ แต่ตัวในมือผมนี้มันรับได้สองตันนะครับสองตันต่อชั้น นะครับ พาเลทละหนึ่งตัน rack หนึ่งชั้นวางได้สองพาเลทนะครับ เอากลับมาสเปค rack ตัวนี้ deep frame นะครับ ตัวเสาลึกหนึ่งเมตรนะครับ สูงห้าเมตรมีหกเมตรมี เจ็ดเมตรแปดเมตรสั่งได้ครับได้หมดเลยคานตัวนี้นะครับ ยาวสองเมตรเจ็ดสิบ โหลดที่สองตันต่อชั้นวางได้ชั้นละสองพาเลทนะครับ ทั้งหมดสามบวกหนึ่งกาวฟอก็วางได้ทั้งหมด แปดพาเลทต่อหนึ่ง bay ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวคานก็จะมีความยาวมีหนึ่ง สองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบมีสองเมตรห้าสิบมี แล้วก็สองเมตรเจ็ดสิบ สามเมตรยี่สิบ สามเมตรสี่สิบมีนะครับ มือสองก็จะมีอยู่หลายรูปแบบหลายขนาดนะครับ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาได้ ส่วนความสูงมีตั้งแต่ สองเมตร ก็เป็นพวก medium rack นะครับ เปรียบปูพื้นเหล็กหรือพื้นไม้ก็มี เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปตัวพื้นเหล็กให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ้าวนี่คือภาพรวมๆของตัว Selective rack หรือ Selective Pallet rack นะครับใช้ การวางหรือการจัดเก็บเป็นแบบ Pallet นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีปูพื้นไม้ให้ดู เป็นพื้นไม้อัดนะครับ พื้นไม้อัดก็เอาสินค้าที่เป็นกล่องหรือชิ้นงานอะไรขึ้นไปวางแบบอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวตัวนี้ ก็จะเป็นเสา เป็น กันชนเป็น cross beam เป็น spacer นะครับจะเป็นพวกอุปกรณ์ อุปกรณ์ rack อุปกรณ์ racking นะครับ อันนี้ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าใช้เป็นตัวไหน มีทั้งอุปกรณ์จำเป็นและไม่จำเป็นนะครับ นี่ครับอันนี้คือคานตัวนี้นะครับ โหลดสองตัน มือสองมีไม่มี โอเคครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ นัดเดอะแลก
We've talked it out. We know the signs. I did your dirty work. Now I'm trying to do mine. Let's bring it down. Step back and rewind. I can't be the only one putting it all on the line. 'Cause when the lights go down and the curtain comes up, which one of us is gonna show up for love? A promise is nothing if you break it enough. So which one of us is gonna show up for love? Which one of us is gonna show up for love? We've given up.